สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันสบายๆนะครับ ผมอยู่ที่สวนกรีนแลนด์นะครับผมตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ ผมจะย้ายต้นยางอินเดียมาบริเวณหน้าบ้านนี้นะครับกำลังให้ทีมงานเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ ก็ยกมาตั้งไว้นะครับเผื่อใครผ่านไปผ่านมาสนใจนะครับผมขายต้นยางอินเดียดำนะครับประมาณ 100-200 บาทนะครับผมส่วนยางอินเดียด่างนะครับ300-500 บาทนะครับฟอร์มต้นตอนนี้นะครับประมาณ 1 เมตรนะครับบางต้นก็ยังต้นเล็กๆนะครับผมกระถางผมปลูกในกระถาง 12 นิ้วเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเน้นการเพาะนะครับด้วยวิธีการตอนกิ่งหมดเลยนะครับผมตอนนี้ผมปลูกทั้งยางอินเดียดำยางอินเดียด่างด่างขาวด่างชมพูนะครับปลูกลงดินไว้ประมาณ 40-50 ต้นนะครับพอฟอร์มกิ่งแข็งแรงแล้วนะครับผมก็จะให้ทีมงานทยอยตอนกิ่งไว้นะครับผม นี่นะครับต้นยางอินเดียที่เรามีอยู่นะครับผมก็จะทยอยขนไปหมดเลยนะครับไว้หน้าบ้านหมดเลยนะครับก็ผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับไว้ปลูกผักสลัดผักสวนครัวไว้ทานด้วยนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้ทีมงานขนมาก่อนเรื่อยๆนะครับผม
อีกกี่ต้นอะสีขาวอะหมดแล้วยัง
เรามารู้จักคร่าวๆกับต้นยางอินเดียกันนะครับผมต้นยางอินเดียนะครับก็เป็นต้นไม้ยืนต้นสายพันธุ์เดียวกับต้นไทรนะครับแต่ปัจจุบันก็นิยมนำมาเพาะชำในกระถางเพื่อประดับตกแต่งภายในบ้านนะครับผมมีประโยชน์เป็นที่รู้จักกันดีนะครับก็คือเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่ยอดฮิตติดเทรนด์ไม่เคยตกเลยนะครับผมอีกทั้งตามร้านจัดดอกไม้ก็นำใบของยางอินเดียไปจัดพวงหรีดจัดแจกันดอกไม้ด้วยนะครับ เราก็ขนมาทั้งหมดแล้วนะครับผมก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะให้ทีมงานปักไม้ไว้ทุกต้นเลยนะครับแล้วก็รัดเชือกไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับก็จะมีฝนตกลมแรงที่สวนก็ตกแทบทุกวันเลยครับ นี่นะครับก็ปักไม้เล็กๆนะครับแล้วก็ใช้เชือกยืดมัดนะครับหรือว่าบางที่ก็อาจจะใช้เชือกปอหรือว่าเชือกฟางนะครับผม
ไม้ปัก
เราอยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขดีนะครับผมฟังจากเสียงนกนะครับช่วงนี้นกวางไข่ออกลูกเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมดูนะครับ
ไป เอากิ่งแข็งจุเออนั่นอันนั้น
นี่นะครับก็เป็นยางอินเดียทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นยางอินเดียดำนะครับผมใครสนใจก็ทักทายผมมาได้นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ผมปลูกลงดินไว้นะครับผมที่จะตอนกิ่งขายนะครับผมทีมงานกำลังใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยผมก็ใส่ประมาณ15วันครั้งหรือประมาณ1เดือนครั้งนะครับประมาณนั้นครับ
เอาดินก่อนเตี้ย
ช่วงนี้โรงเรือนไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ก็เป็นพื้นที่เก็บดินไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นยางอินเดียดำต้นใหญ่นะครับ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับผม ก็ต้นยางอินเดียทั้งหมดที่ผมย้ายออกมานะครับผมฟอร์มบางต้นก็ยังไม่ค่อยสวยนะครับ ใบก็ไม่ค่อยสวยนะครับผมเพราะว่าผมเอาไปแออัดไว้ข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมได้เอาออกมาแล้วนะครับผมได้รับแสงแดดแสงอาทิตย์ใส่ปุ๋ยแล้วก็เดี๋ยวก็โอเคเลยครับผม ก็หลังจากนี้พากันไปเก็บมะพร้าวกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้เตี้ยสอยมะพร้าวให้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้วานปอกไว้นะครับผมจะเอากลับกรุงเทพครับ มีดคมมากเลยนะครับ
เออ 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 โอ้โห แตกสลายนะครับ
นี่นะครับปอกให้ด้วยครับผมพร้อมทานเลยครับ ก็ตอนนี้ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับผมเศษใบตะไคร้ด้วยนะครับช่วงนี้ผมให้ทีมงานเคลียร์ต้นตะไคร้ทั้งหมดนะครับลงปลูกใหม่นะครับบริเวณของทุกจุดในสวนเลยนะครับทั้งหมดก็เป็นตะไคร้หอมนะครับผมก็จะนำไปสกัดน้ำมันตะไคร้อีกอย่างก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับช่วงนี้ปลูกอะไรก็ปลูกง่ายนะครับโตไวด้วยครับ
ต่อย
งานต่อไปนะครับพากันซ่อมท่อนะครับผมพอดีว่าคนรับซื้อมะพร้าวนะครับเขาเอาไม้มาแทงใส่ท่อนะครับผมก็ท่อน้ำแตกเลยนะครับ แล้วแตกที่ไหนไม่แตกนะครับมาแตกตรงที่เทปูนอีกนะครับผมต้องทุบทิ้งอีกนะครับ เป็นงานใหญ่ของเตี้ยเลยนะครับตอนนี้ นี่ทีมงานมืออาชีพนะครับต้องทำเป็นทุกอย่างนะครับ ดูจากการล้วงกาวเมื่อกี้นะครับเตี้ยยืนแกะมือทั้งวันแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนกชมสวนนะครับผมเดี๋ยวไปด้านหลังบ้านนะครับผม อันนี้เป็นต้นกระท่อมนะครับมีอยู่ต้นเดียวครับ ก็ต้นพริก ทีมงานปลูกไว้กินนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็น โซนของต้นชมพู่ครับผมช่วงนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยครับ นี่เยอะเลย ก็ทยอยมัดไว้แล้วนะครับผม ชมพู่ที่ผมปลูกนะครับ ก็เป็นชมพู่ไถหนานนะครับ หวานอร่อยครับ ก็ถ้าเป็นลูกแบบนี้แล้วต้องรีบมัดแล้วนะครับผม ไม่งั้นก็แมลงเขาก็จะเจาะนะครับ ก็เน่าแน่นอนครับ นี่มะม่วงเหลืออยู่ลูกนึงครับ เพราะว่าช่วงก่อนนี้จะเก็บไว้เยอะเลยครับ มะม่วงผมเก็บไปประมาณ 2-3 ตะกร้านะครับ มีอยู่ประมาณ 10 ต้น แล้วก็ต้นเล็กด้วยนะครับ ได้ผลผลิตเยอะเลยครับ นี่ครับ นก <laughs> นี่เป็นนกเขานะครับผมกำลังออกลูกนะครับ ออกมาตัวหนึ่งแล้ว นี่เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับกำลังจะเจาะเลยนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ อันนี้ก็มาอยู่ตรงกล่อง Wi-Fi นะครับ นี่ก็ริมรั้วนะครับผมก็มีลูกนกเหมือนกันครับ ผมก็เดินมา
ดูรังนกนะครับ
บังเอิญนะครับผมก็มาเจอ นี่นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่ง เมื่อกี้แม่เขาเพิ่งบินออกไปเลยนะครับ ตอนผมเดินมา นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปให้อาหารปลาหน่อยนะครับ ในสระผมนะครับ ผมก็ปล่อยทั้งปลาคาร์ฟนะครับ ปลาทับทิม ปลาตะเพียนทอง ปลาในนะครับผม แล้วก็มีปลาธรรมชาตินะครับ ที่เห็นก็จะเป็นปลาหมอนะครับผม แล้วก็มีเต่านะครับ เป็นเต่าธรรมชาติของที่นี่เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับผมก็สวนเราก็ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ